เขต องค์การบริหารส่วนตำบลกระแชง เขตองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกระแชง นะครับทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับด้วยความห่วงใย บ้านผู้พันดำนะครับดูแลกันให้ดีนะครับเก็บข้าวของขึ้นที่สูงนะครับด้วยความห่วงใยด้วยความปรารถนาดีนะครับจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับบ้านตะชนนะครับปากคลองบ้านพร้าวนะครับบ้านพร้าวนอกบ้านพร้าวในนะครับบ้านปทุมนะครับเก็บข้าวของขึ้นที่สูงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับปลั๊กไฟตัวไหนที่ไม่ใช้ก็ตัดออกนะครับเพื่อไม่ให้ไฟดูดนะครับหรือไฟรั่วนะครับด้วยความห่วงใยด้วยความปรารถนาดีนะครับจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างมีความปลอดภัยทุกบ้านนะครับด้วยความปรารถนาดีวันนี้พลตำรวจโทคำปทุมธานี นะครับก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนไปไหนอย่างแน่นอนหากพี่น้องตรวจดูแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ปลอดภัยมากที่สุดนะครับแล้วก็ คณะผู้บริหารก็มีความเป็นห่วงพี่น้องเรา นะครับด้วยความห่วงใยด้วยความปรารถนาดีถึงท่านนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นนะครับที่ตกทางเหนือเป็นจำนวนมากแล้วระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาของเรานะครับทำให้พี่น้องเราสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
นะผมห่วงในประเด็นของผู้ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะเพราะยอดเพราะจำนวนปริมาณน้ำเมื่อปล่อยออกมาเนี่ยถึง สองพันแปดร้อย ตามที่ได้รับแจ้งมาเนี่ย น้ำมันขึ้นขึ้นมาสูงจากเมื่อวานเนี่ย นะครับสูงจากเมื่อวานนี้มากอย่างน้อยก็ต้อง ห้าหกสิบเซน ครับตอนนี้ก็เลยก็เลยวันนี้ต้องออกมาดูแลพี่น้องประชาชนให้ช่วยกันเราจะช่วยเขายกของขึ้นที่สูงให้เร็วที่สุดแต่ส่วนปริมาณน้ำที่คิดว่าจะเข้าไปส่วนในเนี่ยนะส่วนในเขื่อนนะผมยังไม่ค่อยหนักใจนะเพราะมันมันยังอยู่ที่เมื่อเช้าผมไปดูที่โรงเรียนวัดป่างิ้วเนี่ยยังอยู่ห่างจากปีห้าสี่ประมาณสองเมตร เกือบสองเมตร นะฮะแต่ตอนนี้ข้างในเราเราพอป้องได้แต่เราก็ดูจุดว่าน้ำจะไหลทะลักจากเจ้าพระยาเข้าท่วมหมู่บ้านอะไรพวกนี้จะจุดไหนที่เป็นจุดบอดเราก็เตรียมแท่ง barrier เตรียมกระสอบทรายเพื่อจะไปเสริม นะตอนนี้เราเตรียมไว้พร้อม นะครับ
การช่วยเหลือประชาชนนะครับท่าน
ก็ตอนนี้ตอนนี้เราเตรียมแล้วเราเตรียมถุงห่อชีพไว้นะครับแล้วเดี๋ยวก็เขาถ้าเขาเดือดร้อนมากจะรีบเอาเอาเรือเล็ก อีกสองลำเอาตามก็ไปส่งทันทีแม้แต่เราจะสอบถามดูถ้าแต่ต้องการถ้าทางเรือรถก็ไม่ได้เอาเอาเรือเนี่ยไปส่งกระสอบทรายให้เขา
ในจุดของแท่ง barrier ที่เราจะปิดเนี่ยในเขตพื้นที่ของอำเภอสามโคกมีเยอะนะฮะ
มีตอนนี้ที่เราดูนะตรงวัดถั่วทองนะครับซึ่งเป็นทางลาดต่ำอันนี้วันนี้ก็ไปดูมานะครับแล้วทางที่อำเภอสามโคกด้านฝั่งฝั่งใต้นี่ก็ยังมีอีกหลายจุด นะครับก็ตอนนี้ให้สจเนี่ยเร่งลงประสานพื้นที่ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจุดไหนนั่นรีบมาบอกมาเราพร้อมที่ลงไปเสริม นะก็จะเห็นไหมเนี่ยว่าตอนนี้ น้องๆจะเห็นว่าน้ำมันเริ่มปิ่มบ้านทุกทีแล้วชาวบ้านจะเดือดร้อนแต่ถ้าปีห้าสี่มันจะขึ้นมาถึงครึ่งหน้าต่างเลยถึงหน้าต่างเลย นะเราก็เตรียมเต็มที่